รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
รายการต่อไปนี้เป็นรายการที่มีบริการเสียงบรรยายภาพ ท่านสามารถเลือกรับฟังได้ที่ช่องเสียงบรรยายภาพจากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิทัล
มะลิจอมแก่นตอน แบ่งกันกินอร่อยกว่าเยอะ
ภายในห้องเรียน
วันนี้เป็นวันเกิดของนาราค่ะ คุณแม่ของนารามีอาหารมาเลี้ยงพวกเราทุกคนด้วยนะคะ เด็กๆคะ ขอบคุณคุณแม่นาราพร้อมๆกันค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ยินดีค่ะ กินเยอะๆเลยนะคะเด็กๆ อาหารมาแล้วค่ะ
จานไก่ทอดถูกเอามาวางไว้ที่โต๊ะ
โอ้ไก่ทอด อู้หอมมาก
เฟรนช์ฟรายอยู่ในจาน
โห เฟรนช์ฟรายมะลิชอบ นาราก็ชอบเฟรนช์ฟราย
ไส้กรอกทอดอยู่ในจาน
ว้าวไส้กรอกไส้กรอกน่ากินน่ากิน มินชอบกินไส้กรอกที่สุดเลย
ขนมเค้กอยู่ในจาน
ว้าว เค้ก
มีนหยิบจานสีชมพู
ของมินเอาอันนี้ เค้กเหมือนกันทุกอัน ทำไมมินต้องเอาอันนั้น ก็จานมันเป็นสีชมพูอ่ะ อ๋อ
เด็กๆทั้งหมดนั่งเป็นระเบียบอยู่บนโต๊ะของตัวเอง
หิวกันหรือยังคะเด็กๆ
หิวมากเลยครับ
งั้นทุกคนกินอาหารได้เลยค่ะ ใครหิวน้ำมาเอาแก้วใส่น้ำที่โต๊ะครูนะคะ
มีนเดินถือแก้วออกไปให้ครูรินน้ำแดงใส่แก้ว จานของมะลิมีไก่ทอด1ชิ้น จานของเพื่อนๆมีไก่ทอดคนละชิ้น ไก่ทอดเหลือในจาน1ชิ้น ซันเอื้อมมาหยิบไก่ทอดชิ้นนั้น ซันถือไก่ไว้ในมือข้างละ1ชิ้น
เอาไก่มา มินก็กินไส้กรอกสิซันไม่กินไส้กรอกอ่ะ แต่มินจะกินไก่ทอด ซันแบ่งไก่ให้มินนะ ไม่แบ่ง ให้มินเอาไส้กรอกไป ซันไม่เอาไส้กรอก ไม่เอา เอาไก่มา ไม่
ซันเอาไก่ทอด2ชิ้นยัดเข้าปากตัวเอง
ครูขาซันกินไก่หมดเลย
ซัน ทำไมไม่แบ่งให้เพื่อนล่ะคะ
ซันชอบกินไก่ ซันไม่กินไส้กรอก
แล้ว
ซันยกไส้กรอกของซันให้มินหมดเลย
ซันถามมินก่อนไหมว่าขอกินไก่ของมินแลกกับไส้กรอกของซัน
ไม่ได้ถามครับ
คราวหน้าซันต้องถามมินก่อนนะคะ ว่าซันขอไก่มินกินได้ไหมถ้ามินไม่ให้ซันก็ห้ามเอาของมินมากินนะครับ
แต่ซันอยากกินน่ะ
เราต้องแบ่งปันกันนะซันแบ่งของให้กันอิ่มท้องน้อยลงแต่ทำให้เพื่อนมีความสุขค่ะ
แต่ซันไม่มีความสุขซันอยากกินเยอะๆกินเยอะๆแล้วซันมีความสุข
ครูขาเอาไก่ของนาราให้มินก็ได้ค่ะนาราไม่กินไก่
นาราเอาไก่ในจานตัวเองมาใส่ในจานของมิน
ว้าวไก่ทอด
อ่ะข้าวปั้นให้
มะลิก็ให้
ซันให้ไก่คืนไปก็ได้
ไก่ทอด4ชิ้นถูกเอามาวางไว้ในจานของมิน
ไม่นะ
ร้องไห้ทำไมคะมินเพื่อนๆแบ่งของให้เยอะเลย
ก็ไก่ของซันมันเลอะน้ำลายอ่ะ
อุ๊ยงั้นเราเปลี่ยนอันนะ
อีกอันก็เลอะ
ซันทำหน้าเสียใจ
กินไก่ทอดใหม่ๆร้อนๆนี้แล้วกันนะคราวนี้ป้าแบ่งให้ทุกๆคนเท่ากัน ใครจะเติมไก่ทอดบ้างคะ
ไก่ทอดเต็มจานถูกเอามาวางไว้ที่หน้าเด็กๆ
โอ้
คราวนี้ได้ครบทุกคนแล้วใครจะแบ่งของใครให้เพื่อนก็มาแบ่งกันเลยค่ะ
ฉันไม่กินไส้กรอกเอาไปให้หมดเลย
นาราไม่กินไก่ใครเอาไปก็ได้ค่ะ
เอา
มินไม่กินเค้ก
ข้าวปั้นกับมะลิล่ะคะ
กินทุกอย่างที่เพื่อนให้ค่ะ
กินเยอะๆนะคะวันเกิดนาราขอให้นารามีความสุขมากๆค่ะ
สุขสันต์วันเกิดนารา
การแบ่งปันทำให้เรามีเพื่อนใครอยากมีเพื่อนต้องรู้จักแบ่งปันให้กันนะคะ